เนื้อหาในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงว่าตำแหน่งงานอะไรบ้างในสายการเงินการลงทุน ที่ต้องขึ้นทะเบียนกับ กลต. ถ้าไม่ขึ้นแล้วถือว่าผิดกฎหมายนะครับ อันนี้ผมก็พาทุกท่านเข้าหน้าเว็บของ กลต. ผ่านระบบการให้ความเห็นชอบหรือว่าระบบ โอ แลป นะครับ Online Registration and Approve System ซึ่งปัจจุบันท่านสามารถยื่นการขออนุมัติทางออนไลน์ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับตำแหน่งงานที่ต้องขออนุมัติกับ กลต. ถ้าไม่มีแล้วทำงานถือว่ามีความผิดได้แก่ อันแรกก็คือผู้แนะนำการลงทุนครับ ตัวย่อก็คือ ไอ ซี Investment Consultant นะครับ พวก Marketing คนที่ขายกองทุนรวม คนที่แนะนำการเทรดหุ้น หรือว่าอนุพันธ์ต่างๆนะครับ แล้วก็คนที่ออกบทวิเคราะห์นะครับ เช่น ราคาพื้นฐานเป็นเท่าไหร่ ราคาเทคนิคเป็นเท่าไหร่ เราเรียกว่า Investment Analyst นะครับ หรือว่า ไอ เอ นะครับ แล้วก็คนที่เป็นผู้จัดการกองทุน หรือว่าเรียกว่า Fund Manager หรือว่า เอฟ เอ นะครับ รวมถึงผู้วางแผนการลงทุนก็คือ ไอ พี ซึ่งสามารถวางแผนได้ครอบคลุมกว่า ไอ ซี สามารถวางแผนทางภาษี แล้วก็วางแผนการเงินให้แก่ให้แก่ลูกค้ารายบุคคลได้อย่างเฉพาะเจาะจงนะครับ สำหรับเมนูที่สามารถทำผ่านเว็บไซต์ กลต. ได้ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด เมนูนะครับ เมนูแรกก็คือเมนู พี หนึ่ง ก็คือการขอความเห็นชอบหรือว่าขึ้นทะเบียนนั่นเอง เมนู พี สอง เนี่ยจะเป็นการต่ออายุนะครับ ซึ่งอาจจะใช้ประสบการณ์การทำงานมาเทียบเคียง หรือว่าสอบผ่าน ซีซ่า ซี เอฟ เอ ซี เอฟ พี หรือว่า เอฟ อาร์ เอ็ม หรือว่าเทียบเคียงจากการได้รับใบอนุญาตจากต่างประเทศนะครับ พี สี่ ก็คือเปลี่ยนแปลงข้อมูลบุคคล พี ห้า ตรวจสอบผลสอบ แล้วก็ พี หก พิมพ์หนังสือรับรองนะครับ ท่านต้องพิมพ์หนังสือรับรองนี้ไปใช้เพื่อประกอบอาชีพที่ต้องการการขึ้นทะเบียนจาก กลต.นะครับ แล้วก็ พี เจ็ด ก็คือการดาวน์โหลดคู่มือนะครับ ทีนี้ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปที่เมนูดาวน์โหลดคู่มือก่อนว่าเขามีคู่มืออะไรบ้าง ก่อนอื่นนะครับ ในการสมัครใช้งานเนี่ย ถ้าท่านยังไม่เคยสมัครท่านต้องคลิกสมัครใช้งานระบบนะครับ ก็กรอกข้อมูลสำคัญลงไปได้แก่ เลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด ชื่อบิดามารดานะครับ ให้ถูกต้อง ก็ให้กรอกตามทะเบียนบ้านนะครับ เป็นหลัก ขั้นต่อไปถ้าท่านมีวุฒิปริญญาตรีแล้วสอบผ่านหลักสูตรของ ที เอส ไอ นะครับ เช่นหลักสูตร พี หนึ่ง พี สอง พี สาม นะครับ ท่านก็สามารถเอามาใช้ขึ้นทะเบียน ไอ ซี License ได้นะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบนะครับ ว่าท่านเลือกคุณสมบัติไหนที่จะยื่นให้ กลต.พิจารณาเพื่ออนุมัตินะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะมีตัวเลือกให้ท่านมากมายนะครับ ซึ่งผมจะมารีวิวให้ดู เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนให้ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ ทำการชำระเงินนะครับ แล้วก็รอการอนุมัติ สำหรับคนที่ต่ออายุนะครับ ก็เข้าไปที่ เมนู พี สอง นะครับ แล้วก็ทำการขออนุญาตอนุมัตินะครับ ซึ่งขั้นตอนในการพิจารณาหลังจากยื่นเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เกิน ห้า วันนะครับ ทีนี้ผมจะเข้าเมนู พี หนึ่ง ให้ท่านดูก่อนนะครับ เมนู พี หนึ่ง เนี่ย กลต.เนี่ยจะมี license ที่สามารถขึ้นทะเบียนได้แบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ ก็คือ Professional License นะครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุน ซึ่งมีอีก สาม ประเภทย่อยที่กล่าวไปแล้วนะครับ และอีกประเภทหนึ่งก็คือ License ประเภทผู้จัดการการลงทุนหรือว่าผู้จัดการกองทุนนะครับ สำหรับ license ประเภทแรกก็คือประเภทนักวิเคราะห์นะครับ หรือว่าเรียกว่า ไอ เอ นะครับ Investment Analyst ก็จะมีทั้งหมด สี่ ประเภทย่อยนะครับ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของรายละเอียดและคุณสมบัติ อันต่อไปก็คือผู้แนะนำการลงทุนหรือว่า เมื่อก่อนที่เราชอบเรียกว่า Marketing นะครับ ก็ จะมีทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ สี่ ประเภทแรกเนี่ยเราเรียกว่า ไอ ซี นะครับ ก็คือ Investment Consultant แล้วก็อีกประเภทหนึ่งเราเรียกว่า ไอ พี นะครับ ผู้วางแผนการลงทุน ส่วนเจ้าหน้าที่จัดซื้อการซื้อขายสินค้าทางการเกษตร ได้ทำการยกเลิกไปแล้ว เนื่องจาก สินค้านี้ไม่ได้รับความนิยม กลต.จึงได้ยกเลิกอันนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ผู้จัดการกองทุนนะครับ ตรงนี้เรียกว่า เอฟ เอ ซึ่งผู้จัดการกองทุนแต่ละประเภทก็จะมีรายละเอียดและเงื่อนไขการขึ้นทะเบียนที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทีละอันนะครับ สำหรับถ้าท่านต้องการรู้ว่าคุณสมบัติของ license ที่ท่านต้องการขึ้นมีอะไรบ้าง ก็สามารถ คลิกเข้าไปที่ license ที่ท่านต้องการขึ้นนะครับ แล้วกดถัดไป หน้าถัดไปนะครับ เขาก็จะบอกว่าเราสามารถยื่นคุณสมบัติอะไรได้บ้าง สำหรับอันนี้นะครับ ก็เป็นนักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐานครับ ก็สามารถเทียบเคียงประสบการณ์จากต่างประเทศหรือว่าสายงานของบริษัทมาได้นะครับ หรือไม่ก็สอบผ่าน ซีซ่า หรือว่า ซี เอฟ เอ นะครับ เพื่อทำการขึ้นทะเบียนก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานตลาดทุน สำหรับท่านที่ต้องการขึ้นทะเบียนสมมุติว่าเป็นผู้วางแผนการลงทุนนะครับ มันก็จะมีช่องทางคุณสมบัติให้ท่านเห็นอยู่ว่ามันต้องมีอะไรบ้าง เช่นท่านอาจจะต้องเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนในตลาดทุนมาก่อน หรือเป็นผู้แนะนำตราสารซับซ้อนประเภทหนึ่ง และมีวุฒิป.ตรีและผ่านหลักสูตรที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือเทียบเคียงประสบการณ์จากไลเซนส์อื่นๆ หรือว่าเคยเป็นผู้จัดการกองทุนเป็นต้นนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ ไอ ซี พวก ซีซ่า ซี เอฟ เอ พวก เอฟ อาร์ เอ็ม พวก ซี เอฟ พี นะครับ สำหรับผู้จัดการกองทุนนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจงนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ จะต้องผ่านการทดสอบความรู้กฎหมายหลักทรัพย์และจรรยาบรรณนะครับ ไม่เกิน สอง ปีในวันที่ยื่นขอนะครับ แล้วก็ต้องมีพวกใบ ซีซ่า หรือว่า ซี เอฟ เอ อย่างน้อยก็คือเลเวลหนึ่ง หรือว่าอาจจะมีเลเวลสามแล้วขึ้นทะเบียนเลยก็ได้ แต่ถ้ามีเลเวลหนึ่งเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์ไม่น้อยกว่า สอง ปีใน ห้า ปีล่าสุดนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของงาน ที่จะต้องทำการขึ้นทะเบียนกับ กลต.นะครับ ท่านสามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดได้ที่สมัครเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ กลต.แล้วก็เข้าไปคลิกดูว่ารายละเอียดของการขึ้น license แต่ละประเภทที่ท่านต้องการเนี่ยต้องการอะไรบ้างสำหรับผมนะครับ ในตอนนี้ผมทำการยื่นขออนุมัติ license ไอ ซี Complex ประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้ครอบคลุมที่สุดใน ไอ ซี License นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่าถึงว่าขอบเขตหน้าที่ของ license ที่ผมถืออยู่มีขอบเขตอะไรบ้างนะครับ ก็หลังจากปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ กลต.ก็ได้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการขอ ไอ ซี แล้วก็ ไอ พี License เป็นโครงสร้างใหม่นะครับ โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า กลุ่มนะครับ ถ้ารวม ไอ พี ถ้าเป็นถ้าดูเฉพาะ ไอ ซี เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ กลุ่ม โดยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า ไอ ซี Plain จะแนะนำได้เฉพาะผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่มีความเสี่ยงไม่สูง และกลุ่ม สอง ก็คือ ไอ ซี Complex สอง ก็คือสามารถแนะนำพวกกองทุนรวมและตราสารหนี้ที่มีลักษณะซับซ้อนได้ด้วย แล้วก็กลุ่มที่ สาม สามารถแนะนำตราสารทุนทั่วไปกับสัญญาซื้อขายล่วงหน้า และกลุ่มที่ผมได้ทำการขึ้นทะเบียนก็คือ ไอ ซี Complex นะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่ม สี่ สามารถแนะนำได้ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ประเภทที่ ไอ ซี ทั้ง สาม กลุ่มสามารถแนะนำได้ แต่สำหรับใครที่ต้องการวางแผนการเงินส่วนบุคคล ให้กับลูกค้านะครับ เช่นขายกองทุนแล้วต้องการวางแผนภาษี วางแผนการใช้เงินด้วย ก็ต้องมี license ผู้วางแผนการลงทุนนะครับ ถึงจะสามารถให้คำปรึกษากับลูกค้าได้นะครับ โดยนิยามของ Plain Product นะครับ แล้วก็ Complex Product เนี่ย Plain Product เนี่ยหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีความซับซ้อน ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ผู้ลงทุนไม่มีโอกาสเสียเงินมากกว่าเงินต้นที่ลงลงไปนะครับ แล้วก็การคำนวณผลตอบแทนเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัย เราเรียกว่า ตราสารที่ไม่มีความซับซ้อน ที่เรารู้จักเช่นพวกหุ้น Warrant ดี ดับเบิลยู หรือว่ากองทุนรวมตลาด ทุน กองทุนรวมผสม พวกพันธบัตรต่างๆ ที่เป็นพันธบัตรทั่วไปนะครับ ที่ซื้อแล้วก็มีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจนเข้าใจได้ง่าย ส่วนคำว่า Complex Product เนี่ยที่ต้องสอบเพิ่มก็คือเป็นตราสารที่มีความซับซ้อน ซึ่งแบ่งออกเป็น สอง โมดูลนะครับ ก็คือโมดูลแรกเป็นเกี่ยวกับประเภทกองทุนที่มีความซับซ้อน แล้วก็ตราสารหนี้ที่มีความซับซ้อน ส่วนอีกโมดูลหนึ่งเนี่ยจะเน้นไป ที่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ สัญญาซื้อขายล่วงหน้า เช่น Future Option หรือว่า Swap นะครับ ทีนี้ในการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะต้องสอบผ่านอะไรบ้าง ขั้นแรกนะครับ ก็ถ้าใช้คุณสมบัติสำหรับ ปี สองห้าหกหนึ่ง นะครับ คนที่จะขอ license ไอ ซี กับกลต.ได้เนี่ยจะต้องเป็นบุคคลทั่วไปบัณฑิต หรือว่านิสิตนักศึกษาที่คาดว่าจะจบปริญญาตรีนะครับ ทำการสอบ Plain Product นะครับ ซึ่งเรียกว่า พี หนึ่ง นะครับ หลังจากสอบเสร็จเนี่ยท่านก็สามารถขึ้นทะเบียนกับกลต.เป็น ไอ ซี Plain เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์ทางการเงินในตราสารทั่วไปได้ แต่ถ้าท่านต้องการแนะนำ ผลิตภัณฑ์ที่เป็น Complex Product เนี่ยท่านสามารถเลือกสอบ license ไหนก่อนก็ได้นะครับ กรณีแรกก็คือถ้าท่านเลือกสอบโมดูลหนึ่งที่เป็นกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ย ท่านสามารถขึ้นทะเบียนกับกลต.เป็น ไอ ซี Complex สอง ที่สามารถแนะนำกองทุนรวมและตราสารหนี้ที่ซับซ้อนได้ และถ้าท่านไปสอบอีกใบหนึ่งเป็น Complex Module สอง พวกสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ท่านก็สามารถนำมาขึ้นทะเบียนเป็น ไอ ซี Complex หนึ่ง ได้เช่นกันนะครับ หรือในทางกลับกันท่านจะสอบโมดูลสอง เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เพื่อแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ Future Option Swap ก่อน เพื่อขึ้นทะเบียนเป็น ไอ ซี Complex สาม และหลังจากนั้นจึงสอบ ไอ ซี Complex หนึ่ง เพื่อให้สามารถแนะนำพวกตราสารหนี้กองทุนรวมที่มีความซับซ้อนให้กับนักลงทุนรายใหญ่หรือว่า Hedge Fund หรือว่า Private Wealth หรือว่ากองทุนได้นะครับ ก็สามารถขึ้นเป็น ไอ ซี Complex ประเภทหนึ่ง ได้เช่นกัน ในการขึ้นทะเบียนท่านไม่จำเป็นต้องสอบผ่านอันนึงแล้วขึ้นทะเบียนนะครับ ท่านสามารถรอ ให้สอบผ่าน พี หนึ่ง พี สอง พี สาม เพื่อขึ้นทะเบียนทีเดียวก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการขึ้นทะเบียนหลายครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งในการขึ้นทะเบียนเนี่ยจะเสียค่าธรรมเนียมประมาณ สองพัน บาท รวม แวต ถ้าท่านให้ออก แวต ด้วยก็จะเสียประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็ถ้าขึ้นทีเดียวก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้ สำหรับผมนะครับ ผมก็สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทก็ซึ่งสูงกว่าที่ requirement ของกลต.นะครับ ก็ทำการยื่น เป็น ไอ ซี Complex หนึ่ง ซึ่งผมได้ทำการสอบผ่านหลักสูตรต่างๆแล้วดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ หลักสูตร พี หนึ่ง วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี หกสี่ นะครับ หลักสูตร พี สอง นะครับ สัญญาซื้อขายล่วงหน้าวันที่ สิบ มีนา หกสี่ แล้วก็หลักสูตร พี สอง นะครับ หลักสูตรตราสารที่มีความซับซ้อนพวกตราสารหนี้และกองทุนรวม วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สาม ปี หกสี่ ผมก็ได้ทำการยื่นอนุมัติกับ กลต.นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นที่ พิจารณานะครับ หลังจากรอประมาณไม่เกิน ห้า วัน กลต.ก็จะอนุมัตินะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือ กลต.แจ้งผลมาแล้วแต่ยังไม่ได้อัปเดตทางออนไลน์ โดย กลต.นะครับได้แจ้งผลการอนุมัติความเห็นชอบในการขึ้นไลเซนส์ให้กับผมแล้วนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือน สาม ปี หกสี่ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เนื่องจากติดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะได้ประมาณอีก สองสาม วันข้างหน้านะครับ ก็ได้รับการอนุมัติแล้วก็ได้เลขทะเบียนแล้ว แค่ในระบบ โอ แลป เนี่ยยังไม่ได้อัปเดตเพื่อขึ้นทะเบียนนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็คือรอ การอัปเดตระบบอีก สองสาม วันก็จะสามารถได้เลขทะเบียนในนี้นะครับ ในการนำไปยื่น สมัครงานหรือว่าใช้งานในอาชีพที่ต้องใช้ พวกไลเซนส์ใบอนุญาตพวกนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปได้ที่เมนู พี หก นะครับ พิมพ์หนังสือรับรองการให้ความเห็นชอบในหน้านี้ หลังจากท่านได้รับความเห็นชอบเนี่ยมันก็จะขึ้น หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้ก็คือได้รับความเห็นชอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถนำไปใช้ในการสมัครงานได้เลย ทำงานในสายงานที่ท่านต้องการนะครับ ผมก็หวังว่าการรีวิวเกี่ยวกับ ใบอนุญาตต่างๆที่ต้องขออนุญาต กลต.ในการทำงานในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับ